นักเล่นแร่แปรธาตุแห่งแฮร์รี่พอตเตอร์ ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ MTL Novel หลังจากออกจากบ้านของดัมเบิลดอร์ สเนปก็รีบวิ่งไปยังสถานที่ประชุมของผู้เสพความตายอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อเข้าร่วมการประชุมครั้งต่อไป ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขามาสาย ก่อนจะผลักประตูเข้าไปในโถงทางเดิน สเนปสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ปรับความคิดของเขาใหม่ จากนั้นยื่นมือออกไปผลักประตูไม้ของโถงทางเดินให้เปิดออกเบาๆ และเดินเข้าไปในโถงทางเดินท่ามกลางสายตาของผู้เสพความตายจำนวนนับไม่ถ้วน เซเวอรัส คุณมาสาย ขออภัยครับ ท่านมีเรื่องเกิดขึ้น เนื้อหาบทนี้กำลังได้รับการปรับปรุง